พี่น้อง ดอกกำลังงามเนาะจ้ะเนาะ ตะมุติมิ เห็ดผึ้งกันจ้ะ ว้าว สวยงามจ้ะ สวยงาม จ้ะ มาเก็บเห็ด จ้ะ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ มื้อนี้สาวชมพู่สิพาเก็บเอาดอกตุปุติปิเนาะจ้ะ มื้อนั้นเก็บดอกเฒ่าไปโพดจ้ะ ดอกใหญ่ แต่มันก็งามอยู่ดอกใหญ่ แต่ว่าก็มันเฒ่าแล้วเนาะ มื้อนี้สิหาเอาแต่ดอกรุ่นนี้จ้ะ จุดนี้ก็ได้สองดอกพี่น้องจ๋า ไปกันต่อจ้า ย่างอยู่ผู้เดียวก็ย่างอยู่ตลอดถนนนี่นะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ อุ๊ย เหมือนจะมีแฝดเลย มันขึ้นยากๆ พี่น้อง จ้ะ ขาวๆ งามๆ อีหลีจ้ะพี่น้อง เห็ดกำลังงาม ปีนี้เห็ดออกหลายจ้ะ เดี๋ยวถ่ายไปเฮ็ดหน้าปกด้วย แม่น โอ้ย
ดอกตะมุตะมิเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้ะ มาตัดเห็ดกันจ้ะ ตัดออกอันแมงเขาจะขนไปหลายจ้ะ มันหนัก แบกขึ้น <laughs> งวดที่แล้ว งวดที่มาบางวันอาทิตย์วันหนึ่งสาวชมพู่สะออนหลาย สาวชมพู่ก็ขนไป ดอกใหญ่ก็ขนไป มันไปตัดแล้ว โอ้ย บ่มีเวลาเฮ็ด มันก็แมงไปหน้าเนาะพี่น้องจ๋า
เอาอันนั้นออกมันคือไตท้อง
พี่น้อง
เอาไตท้องออกไปให้
แม่น นี่จ้ะ ค่อยๆ เก็บ เพราะว่า
มื้อนี้สรัญญาว่างล่ะ
มื้อแลงก็บ่มีงานแล้วน้อง พี่น้อง เบิ่งดูเนี่ย ฝนก็ตก พากันตากฝนมา ฝนตกก็บ่หวั่น แหม มาฮอดข้าวเช้าบ่ได้พากันกิน ตื่นไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> มาฮอดแล้วนั่งกินข้าวในรถก่อนจ้ะ โอ้ย มื้อนี้ยิงค่ะ จังซี่ก็บ่เอาจ้ะ มื้อนี้ยิงยิงจ้ะ มื้อนี้สิอัน จ้ะ มื้อนี้ขอคัดจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มันฝนตกอะพี่น้อง มันก็เลยแมงๆ เนาะจ้ะเนาะ สาวสีชมพูก็ใหญ่กว่าหน้า เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
อู้ ขาแหม
เบิ่ง
ป๊าดติโธ่
สาวสุรินทร์เก็บหม่องเดียวเต็มคุถังแล้วพี่น้อง หัวตะพากันลงมา นั่นดอกหนึ่งงามงาม เจ้าโก้อยู่ไปเอาแน่ นั่นสาวสุรินทร์นั่นเห็นว่านั่นนั่นนั่นน่ะ
โอ้ย เห็น
นั่น
คุณก็มีพี่
ผู้เดียวโจ้โจ้อยู่ไปเอามางาม
อัน
เออ น้อยๆ มันทันได้โผล่ขึ้นมา เออ ใหม่ๆ พี่น้องมันหลายหลาย หลายอีหลีอะ เฮ็ดเห็ดก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า บัดนี้ฝนก็ตก สาวชมพู่สิปิดโทรศัพท์ก่อน เห็นบ่พี่น้องหลายตาบ่โทรศัพท์มันโดนน้ำฝนเนาะจ้ะเนาะ
แม่นเห็ดบ่
เอ้ยพุ่นนะจ้ะ อุ๊บอุ้ย
สิเขาลงไปทางนี้
พี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ
เห็ดตัวบ่แม่น
พุ่นนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ว้าวดอกใหญ่ๆนะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้ะหนึ่งดอกสองดอก พี่น้อง พุ่นนะจ้ะ พุ่นนะจ้ะมันขึ้นเป็นกลุ่มจ้ะพุ่นนะโอ้ยพุ่นนะข้างในพุ่นไปแม่นเบิดจ้ะ แต่มันเฒ่าโอ้ยเสียดายนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องจ้ะ ยังอ่อนงามอยู่เด้เนี่ยจ้ะ เบิ่ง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 พี่น้องโอ้ยลืมปิดหลุมไปปิดหลุมก่อน ปิดไว้ ประมาณน่าจะเกือบ10 ดอกโอ้ยมันยังไม่ขึ้นโผล่ก็มา เบิ้งมาเบิ้งเนี่ยโอ้ยอันนี้บ่เอาจะยิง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 แล้วจ้ะ มือนี้สิโอ้ยอันนี้มันนิ่มเนาะพี่น้อง สาวสีชมพูก็บ่เอาจ้ะมันนิ่มแล้วสาวสีชมพูก็บ่เอาคือกันจ้ะ ขึ้นมาขึ้นมานี่เร็วๆมาเก็บ
โอ้
นี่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 
เก็บน้ำดอกหลาย
ไม่ไม่ไม่ดูพี่น้องมันทันได้โผล่ขึ้นมาแหม
เอาโหลด
นี่จ้ะ ตุปุติปิจังสี่แหมมันอยู่ในป่าหญ้าอยู่เนาะจ้ะเนาะนี่ นี่มันอยู่ในป่าหญ้าจังสี่แหมจ้ะ
เว้ยเว้ย
พี่น้องจ้ะ เบิ้งเบิ้งพี่น้องนี่ นี่ เก็บเอาเก็บเอาสาวสุรินทร์อย่าเพิ่งหนีข่อยหลาย อย่าหนีข่อย
เสียดายจังเลยมาช้าเนี่ย
สาวสุรินทร์ดูหน่อยเด้อมันจะมีดอกน้อยๆอยู่ข้างๆดูดีๆในหญ้า
อันนี้ดอกนี้ก็งามอยู่เจ้ามาก
บ่เอายิงบ่เอาถ้าบ่เอา
นี่นี่นี่
จะเอาแต่ตุปูติปิ
อันนี้สวยเนี่ย
จะเอาแต่ตุปูติปิเก็บเอาเลย
เว้ย
เก็บเอาเก็บเอา เอ้ยพี่น้อง
อุ้ย
จ้ะ
เกิดมาอยู่นอร์เวย์10 กว่าปีไม่เคยเห็นเห็ดแบบ
พี่น้องจ้า แต่ละจุดนี่พี่น้องเบิ่งดูล่ะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เพิ่งมา
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน ฝนตกบ่ได้ทายแต่ต้นให้พี่น้องเบิ่งมาจากเขาเห็ดมาโอ้ยเขาเห็ดมาเขาป้าเห็ดมารอบแรกพี่น้องเต็มเราจะไปใส่รถก่อนเขาสิลงมาไหม หูกระตากะขาดพี่น้องมันเล่นใส่รถบ่ได้ไปแล้วจ้ามามามา หัวตะยางก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมามามาเห็ดเห็ดน้ำกันเด้อจ้าเด้อ ไหนอย่ามือบังให้สวยๆให้โอ้ยคุณน่ะ เห็ดหลายๆบ่มีเวลาถ่ายคลิปจ้ะมือเนี่ย ไม่มีเวลาถ่ายพี่น้องเบิ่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 ง มันขึ้นเป็นกลุ่มเลยจ้ะเบิ่งกันที่ไปเบิ่งคุณจ้ะ โอ้ยแต่เสียดายแท้อวบๆข้างในน่ะอีกจักหน่อยแน่อีหล่ะ เนี่ย
บอเอาไว้ให้เพิ่นขึ้นเชื่อ
เอาดอกนี้ก่อน น้องตัดน้องบ่ถอนจ้ะ นี่พี่น้อง นี่ก็แม่น ใต้ดากน้องนั่นก็แม่น พากันเอาไปใส่รถไว้แล้วเป็นอัน
ตะกร้า
10 ล้อหนึ่งจ้า
ตะกร้า
ในเป้สาวสีชมพูนี่ก็เต็มแล้วจ้า เทิงอยู่นี่จ้า อุ้ย พี่น้อง ขออภัย สาวสีชมพูอยากถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่มันถ่ายบ่ได้อีหลีจ้ะ ฝนตกแหมจ้า ฝนตกหิมๆๆอยู่จ้ะ เอาเหยียบเห็ด เอาเหยียบเห็ด เหยียบเห็ด เหยียบเห็ด โอ้ย เหยียบเห็ด นี่น่ะ เอ้ย พี่น้อง สาวสีชมพูบ่ได้ถ่ายจ้ะ
ขาใหญ่ๆ
หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย ไปต่อจ้ะ พี่น้องจ้ะ ซอยสาวสีชมพูเบิ่งแหน่จ้ะ กลุ่มนี้จักสิเก็บดอกไสแหน่ ไปบ่เป็นเลยจ้ะ ตอนนี้มันหลายคักหลาย เบิ่งแหน่ เลือกบ่ถืกว่าสิเก็บดอกใดก่อนจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า สาวสีชมพูกลับมาถึงบ้านแล้วจ้า นี่ละจ้า เห็ดที่ได้มื้อนี้พี่น้อง สาวสีชมพูได้ถ่ายคลิปหน่อยๆ นึง ฝนมันตกตลอดการเก็บเห็ดเลยเบิ่งพี่น้อง เห็ดก็เลยบ่ได้ปัดฝุ่นมาจากป่าเลยจ้ะ สาวสีชมพูละเปียกหมดยอดเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ละจ้ะ ได้ลังเขียวนึง ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง เห็ดกำลัง โอ้ย ปีนี้เห็ดออกคักอยู่จ้ะเนี่ย บ่ได้ปัดฝุ่นมาเนาะพี่น้องจ้ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะจ้ะ ดอกอ่อนๆ นี่เนี่ย มันดอกใหญ่แต่อ่อนอยู่จ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะ อ่อนๆ งามๆ อยู่เลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มาซอยกันเฮ็ดเห็ดเด้อ มาเอาเห็ดไปแกงเด้อจ้าเด้อ มาแบ่งเห็ดไปแกงจ้า คือสิเฮ็ดเห็ดแล้วดึกอยู่ดอกจ้ามื้อนี้ ฝนก็ตกเทิงลม ก็เลยเอามานั่งเฮ็ดอยู่ในครัวจ้ะ เฮ็ดอยู่ระเบียงบ้านคือจั่งทุกเทื่อบ่ได้แล้วจ้ามื้อนี้ มาจ้า บัดนี้มาซอยกันเฮ็ดเห็ดจ้ะ แล้วง่ายบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพเฮ็ดเห็ด ทันได้เคิ่งทางอยู่พี่น้อง เริ่มเฮ็ดเห็ดเดิกโพดเว้ย เริ่มเฮ็ด 4 ทุ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาซอยสาวชมพูเฮ็ดได้จ้ะ สาวชมพูได้ไปเคิ่งทางอยู่พุ้นพี่น้อง ในกะต่าแหม ทันได้เคิ่งอยู่แหม เฮ็ดเห็ดผู้เดียวพี่น้อง อันนี้คือสภาพทำเห็ดจ้าพี่น้องจ้า ทันได้แล้วอยู่จ้า ใกล้เสร็จความจริงแล้วจ้า ต้มสินึ่งสิอบไว้จ้ะ พี่น้องเอ้ย บ่ต้องหลับบ่ต้องนอนจ้ะ เบิ่งดูเนี่ย ยังอบเห็ด ยังนึ่งเห็ดบ่แล้วอยู่จ้ะ ตี 2 แล้วจ้ะ พุ้นนึ่งสองซึ้งมันซึ้งน้อยนะจ้ะเนาะ โอ้ย
จากที่อบสองถาด ตอนนี้เอามาเทรวมกันเป็นถาดเดียวจ้ะ เพราะเห็ดมันยุบก็เลยมาเทรวมกัน โอ้ น้ำเห็ดหลาย สาวชมพู่สิอบจนน้ำมันแห้งพู้นเด้จ้ะ อบใส่เนยเนาะจ้ะเนาะ อบเห็ดใส่เนยมันแซ่บแซ่บเด้ มันหวาน มันหอมดีดี อบใส่เนย อบเสร็จแล้วกินเล่นก็แซ่บจ้ะ สาวชมพู่มักหลายจ้ะ แล้วพี่น้อง หอมหอมตอนเนี้ย หอมกลิ่นเห็ดทั่วบ้านเลยจ้ะตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ โอ้ย บ่แม่นตี 3 แล้วติเนี่ยพี่น้อง ยังอบเห็ดอยู่เลยจ้ะ จักสิน้ำแห้งยามใด จั่งใดสิได้นอนง่ายนะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ หอมเห็ดก็หอมจนหิวข้าว สิไปกินข้าวแล้วค่อยเข้านอนซะบ่จ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้แหม อบต่อจ้ะพี่น้อง อบต่ออีกจ้ะ อบไปเรื่อยๆ จนมันแห้งพู้นล่ะจ้ะ กินเล่นแซ่บ มันหวานกรอบ มันหวานแบบว่ากินเนื้อพู้นเด้พี่น้อง แซ่บแซ่บเห็ดแหม เห็ดเผิ้งหวานเนี่ยแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ อยากให้พี่ให้น้องมาซิมนำกันเด้จ้ะ มาเด้อจ้ะ มาซิมนำกัน หวานหอมอีหลี กลิ่นหอมเห็ดคักอีหลีจ้ะตอนนี้ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เห็ดสองถาดที่เห็นตอนอบแรกๆ สองถาด แล้วก็มาเทรวมกันถาดเดียวเต็มถาด พอมันแห้งแล้วมันก็ได้หน่อยเดียวส่ำนี้ล่ะจ้ะ เห็ดสองถาดเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง ใกล้ได้ที่แล้ว สาวชมพู่สิอบต่ออีกนิดเดียว สาวชมพู่ก็พอแล้วจ้ะเนี่ย แซ่บแล้วจ้ะ หอม จ้ะ เห็ดที่ไปเก็บมามื้อนี้ ส่วนสิเฮ็ดแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวชมพู่เฮ็ดเห็ดแล้ว เบ็ดเสร็จเสร็จสิ้นก็ตี 4 ครึ่งจ้ะ ได้เข้านอนอาบน้ำนอนตี 4 ครึ่ง อันนี้สาวชมพู่ก็ต้มไว้ถ้าแกงเนาะจ้ะเนาะ ต้มไว้ถ้าแกงนำจ้ะ สำหรับมื้อนี้สาวสีชมพูก็สิขอลาไปแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ